สวัสดีครับผม Cheeta Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวตัวโบลอสนะครับ เป็นตัวลับของด่านวันพันแมนนะครับ ผมก็ไม่รู้ได้มาได้ไง สุ่มไปแค่หนึ่งทีเองก็ได้ละดวงดีมาก ดูตัวนะครับ ผมว่ามัน ไม่เท่เลยครับมันไม่มีออร่า มันเป็นแค่ผมเรืองแสงอะ มันดูไม่เท่เลยตัวอื่นมันดูเท่เลย มาดู damage ผมอัพตอนนี้เวล133ละ430 ล้าน ถ้าเวล150ก็ 2.8โอ้เกือบ 3B นะครับ เยอะอยู่ มาดู ดาวมาดู skill กันดีกว่าครับ โอ้ตีที750เยอะนะครับเนี่ยถามละที 5ตี6ครั้งครับตี6ครั้ง ใช้ skill โอ้บินสูงมาก ลำแสงยิ่ง โอ้2.75 billion เยอะนะครับเนี่ย ตอนนี้ผมทำ quest เสร็จละได้ที่ขี่ ออร่าออร่าสวย แต่ตัวมันไม่มีออร่า <laughs> งงมากเลยสายได้ตัวลับมา ส่วนใครที่ ยังไม่รู้ว่าไอ้ตั้งค่านี้คืออะไรนะ มันก็เหมือนกับว่าเรา ปกติเราจะ กดคลิก ทีละตัวทีละตัว แต่อันนี้คือเหมือนกับเรากดแช่ครับ กดคลิกทีเดียวเหมือนกดแช่เลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ